สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo วันนี้เดี๋ยวจะให้แอดจีเจเป็นคน นำการบรรยายว่าเจ้าตัวนี้ชื่ออะไรและก็สายพันธุ์อะไรนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับ FC
สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo นะครับ
อันนี้เจ้าอะไรเอ่ย
มีสุข
ฮะอะไรนะแอดจีเจ
มีสุข
มีสุขโอ้ สั่นสองมือนะครับ จะมีสุขสนละจะมีสุขทำอะไรอยู่
ไม่รู้ กัดไม้อยู่มั้ง จะพังแล้ว
ไหนขอดูมีสุขใกล้ๆหน่อยสิครับอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับแอดจีเจ
นก love bird
นก love bird มีสุขเป็นนก love bird นะครับ อันนี้ใครได้มายังไงครับเนี่ย
ไปขอปู่ตุ้มมา
ปู่ตุ้มโอ้ ปู่ให้มาปู่ชายใช่ไหมครับ
อือฮึ
love bird น่ารักไหมครับ love bird มีสุข มีสุขกินอาหารเลยครับ อาหารเม็ดเหรอครับ
แม่มากินอะไรนะ
กินธัญพืช
อ๋อ
กินเมล็ด
กินธัญพืชนะครับ RGJ
ทำอะไรนะ
ฝาก FC
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
กด
Tampaidoo ด้วยครับ
ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ